LAMPTAN ถ้า LAMPTAN อยากจะชนะแบบตุ๊ดๆก็
<laughs>
เอางี้ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำตอนนี้นะครับเป็นศึกดวลปืน
นับนับนับด้วย
LAMPTAN กับดับเบิลเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะหันหลังหันหลัง
ไม่ได้เหรอวะ
ไม่พี่พี่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องต้องใส่ใครต้องใส่ให้ผมดิผมนี่คนแรกตลอด
มึงก็เป็นฆาตกรบ่อยชิบหายเลย
เพิ่งเป็นเองพี่ตามนั้นน่ะ
Officer มาแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยอดีต officer เรียบร้อย
ไปก่อนเลยแล้วกัน
ไม่
บอกได้นะว่าตายเมื่อไหร่เพราะผมรู้แต่ว่าผม skip
เมื่อกี้เมื่อกี้นี้นะเออ
ส่วนตัวกันสินะ
มีพี่พี่จอยกับ ดับเบิลเคนะอยู่ใกล้ๆกับจอห์นสโนว์ครับ
อ๋อตอนตอนนั้นผมอาจจะไปแก้ reactor ครับเสร็จปุ๊บผมก็เห็นว่ามีคนเข้าไปแล้วแล้วผมก็เลยไปทางขวา
ศพจอห์นสโนว์อยู่ไหน
อยู่หน้าห้องไฟเลยครับ
จะบอกให้ว่าจอยอยู่ reactor ขวา
ก็นั่นแหละ
สีแดงอยู่
นั่นแหละพี่พี่เดินมาด้วยกันน่ะ
ก็ก็ผมอ่ะตอนแรกอะผมจะมาแก้ฝั่งซ้ายใช่ไหมแต่ปุ๊บพี่จอยเขาก็เลี้ยวเข้าฝั่งซ้ายแต่ปุ๊บผมก็เลยจะไปทางขวาแต่ปุ๊บพี่จอยก็เลี้ยวขวา
ยึกยักว่าจะไปฝั่งไหนกันแน่วะ
มาแล้วครับไปฉี่มาครับ
นั่นเนียนเหมือนเรียนมา
บอกเลยว่าพี่ขวดปลอดภัยมาก
ตีกันตีกัน
ผมเออแค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกไม่อยากให้ข้อมูลสำหรับพี่จอนขอบคุณครับ
คุณขวดกับพ่อบ้านเห็นเห็นสีเหลืองไหมอันนี้จะสงสัยจริง
ๆไม่
เห็นไปฉี่มาครับ
ผมอยู่ด้านซ้ายพี่จะมาเห็นผมได้ไงวะฮัลโหล โอ้โหสงสัยกูเฉย วันนี้พี่จอยเขาเป็นอะไรวะ ไม่ได้ฟังผมพูดเลยเหรอ มีเคมีเคกับมีพี่จอยที่น่าสงสัยยิงพี่จอยเลยป่วน <laughs> มันไส้เค เดี๋ยวผมดูก่อนผมดูเอเว็บหนึ่งผมยังไม่แน่ใจว่าเคหรือพี่จอย เอาแล้วผมว่าเคก่อนน่าจะดีกว่า โบยดีนัก <laughs> เชื่อได้เลยว่ามีคนตายแล้ว จริงๆด้วย
อุ้ยเฮ้ยพ่อบ้านตาย
พ่อบ้าน
ปาดเปียกปาดพ่อบ้าน
โอ้โหกำลังกำลังจะ report ตรงนี้เลยฝั่งซ้ายแอดมินน่ะ
คุณฆาตกรครับส่งเพื่อนมาให้เยอะเลย
เจอศพที่ไหนครับเจอศพที่ไหนครับ
ขวาแอดมินครับในขวาชีพจร
ขวาชีพจรเออโอเคงั้นผมไม่รู้อ่ะผมเห็นพี่อังอ่ะอยู่กับพ่อบ้านล่าสุดอ่ะ
คือพี่ขวดพี่จะบอกว่าตะแกะพี่เห็นพี่ขวดกับพ่อบ้านยืนอยู่ตรงชั้นหนังสือใช่ไหม
เอาแล้ว
ใช่
พี่ก็ไปเช็คชีพจรแล้วก็พี่ก็เห็นตอนคนแรกที่ตายคือจีสติงแล้วพี่ก็ลงมาดูพี่ขวดกับพ่อบ้านก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วระหว่างที่เช็คพี่ชีพจรพี่ก็เจออเล็กพี่ก็เดินขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งพี่ก็เห็นอเล็กตายอ่ะแล้วพี่ก็ไม่เห็นไฟติดสักทีพี่ก็เลยออกไปทางซ้ายมือกำลังเปิดประตูอยู่แล้ว report ก็เด้ง
อ่ะแล้วใครฆ่าพ่อบ้าน
พ่อบ้านน่าจะวิ่งออกขวาแต่พี่คิดว่า
พี่จอยน่าสงสัย
ไม่ใช่ผมล้านร้อยล้านเปอร์เซ็นต์พี่
พี่จอยน่าสงสัยนะ
ผมมาดูแอชมินอยู่
นี่ผมเริ่มเชื่อพี่ LAMPTAN เพราะว่าผมเป็น engineer ผมมุดท่อแอบอยู่เคเคกระโดดท่อสองรอบที่ที่ผมเห็นมีโดดตรงไอ้ตรง
ใครเป็น engineer นะพี่บอดเหรอ
เป็น engineer ครับ
จริงเปล่า
จริงพูดก่อนซะด้วย
ก็ถ้าเกิดว่าผมสามารถแก้ไฟเว็บนี้ได้ ภายในหนึ่งวิเลย
เอ่อ skip นะผมขออนุญาตพิสูจน์ที่บอทพูดครับ
อ่า LAMPTAN เป็นไอ้ตำรวจใช่ไหม LAMPTAN ต้องยิงผมถูกปะ
อ่าวัดที่เสือมือไวเสือมือไวอ่ะ
อ่าดู
เอาไอเคไปไหนแล้วเนี่ยเอาเคไปไหนแล้วอ่ะเอาเคไปไหนอ่ะไอเคมันหนีไปแล้วไอเคมันหนีไปแล้วนี่ไงนี่ไงว่าแล้วดับเบิลเคเป็นกับพี่จอย
ใครยิง
ผมยิงพี่จอยกับ
LAMPTAN ยิงพี่จอย
ใช่
แสดงว่า LAMPTAN เป็นคู่กับบอทแล้ว
no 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 อ่ะอ่ะอ่ะ skip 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 ให้ผมผมขอยิงดับเบิลเคอีกคนนึง
อ๋อ
คนหนึ่งคิวก็จบแล้ว
รู้แล้วพี่อังผมรู้แล้วพี่ขวดเป็นโจ๊กเกอร์พี่ LAMPTAN ฆ่าโจ๊กเกอร์ทีเหรอไม่ต้องฆ่า
อ่าได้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 
เอาก็ระวังตายแล้วกันเดี๋ยวผมยืนได้ฆ่าเลยเอ้า
แต่พี่อังแปลกๆตรงไหนละ
คือมองจากหลักความเป็นจริงนะเว้ย LAMPTAN ถ้าเกิดพี่ขวดเป็นโจ๊กเกอร์แล้วเกิด LAMPTAN ฆ่าโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์มันมุดท่อหนีไม่ได้เว้ยแต่ impostor มันมุดท่อหนีได้
เอ อเคมุดหนีได้
เคหนี
โอ้วันนี้วันนี้วันนี้
มันมันมุดหนีอย่างนี้แล้วอะ
ตามไม่โดนเลยนี่ก็ยิงกูเด่นี่ก็ยิงกูเด่
กระสุน
จริง
ไม่ต้องยิง
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคน
เฮ้ยพี่ขวดพี่ขวดเป็นจริงเหรอวะ
LAMPTAN ฟังนะ LAMPTAN ถ้า LAMPTAN อยากจะชนะแบบตุ๊ดตุ๊ดก็
เฮ้ยเฮ้ยมึงพูดใจนะ
ดีนะ
เฮ้ยเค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 
LAMPTAN ก็มากันดีกว่า
เคเคมุดท่อหนีโอ้โหเคเคไม่ไหวว่ะ
เอางี้ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำรอบนี้จะไม่มุด
เอามามาตรงตรงกลางแอดมินเลยนะกลางแอดมินเลยนะ
แก๊งผีแก๊งผีเรามาล้อมวงไว้ล้อมวงแก๊ง
เอาเอาเอาตรงไหนดีนี่เลย ไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย
รอฆาตกรรมกูดาว
เนี่ยหินหิน
นี่อยู่คนละฝั่งกันนี่
หลบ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 อย่าอย่าเข้าเฟรมอย่าเข้าเฟรมเยอะอย่าเข้าเฟรมเยอะ
อย่าจับต้องเยอะพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อม
เปิดซาวก่อนเปิดซาวก่อน
ภาษาแล้ว
ตอนนี้นะครับเป็นศึกดวลปืน
นับนับนับด้วย
LAMPTAN กับดับเบิลเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะหันหลังหันหลังหันหลังกันนะเดินสิบเก้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ให้เค
หก เจ็ด แปด เก้า
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย